สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาแนะนำประกันบ้านแบบประหยัดบ้านมิตรแท้นะคะ ตอนนี้มิตรแท้ครบรอบ 75 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นมีอะไรใหม่ๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้มี บ้านมิตรแท้แบบประหยัดก็คือวันละ2บาท50นะคะ หรือว่าปีละ 900 บาทนะคะ คุ้มครองนะคะในวงเงิน 700,000 บาทเลยค่ะอันนี้เป็นบ้านปูนนะคะ บ้านปูน คุ้มครองวงเงิน 700,000 บาท คุ้มครองอะไรบ้างอันดับแรกก็คือไฟไหม้ฟ้าผ่านะคะ ภัยระเบิดนะคะภัยอากาศยาน ภัยจากการเฉี่ยวชนของยานพาหนะ หรือว่าสัตว์พาหนะนะคะ แล้วก็ยังรวมถึงภัยธรรมชาติด้วย ภัยธรรมชาติก็คือพายุนะคะ น้ำท่วม ลูกเห็บ แผ่นดินไหวนะคะภูเขาไฟระเบิด หรือว่าคลื่นใต้น้ำหรือสึนามินะคะนี้ถ้าเป็นภัยธรรมชาติก็จะจ่าย 20,000 บาทนะคะ 20,000 บาทนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีความรับผิดต่อบุคคลภายนอกด้วยนะคะ เช่นหมาหรือแมว มาทำร้ายร่างกายในบ้านที่เอาประกันอันนี้ก็จะจ่ายให้ในวงเงิน 100,000 บาทนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเราก็ยังมีค่าที่พักชั่วคราวในกรณีที่เกิดไฟไหม้บ้านแล้ว ไม่มีที่อยู่อาศัยก็บริษัทก็จะจ่ายให้วันละ 500 บาทเป็นเวลา 30 วันนะคะ ต่อไปค่าค้ำยันนะคะ ค่ารื้อถอนหรือทำลายหรือขนย้ายทรัพย์สินนะคะ อันนี้ก็จ่ายให้ไม่เกิน 70,000 บาท หรือว่า 10% ของทุนประกันบ้านเมื่อกี้ 700,000 บาทนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีค่าใช้จ่ายในการดับเพลิงนะคะ ซึ่งก็ไม่เกิน 70,000 บาทเหมือนกันนะคะ นอกจากนั้นก็ยังคุ้มครองในเรื่องของ ค่าวิชาชีพของสถาปนิกนะคะ ในกรณีที่เขาจะต้องมาประเมินราคามาซ่อมแซมนะคะ หรือมาสร้างทรัพย์สินหรือว่าสร้างบ้านใหม่ อันนี้ก็จะให้อีกไม่เกิน 700,000 บาทบอกได้เลยว่าวันละ2บาท50ถ้าดูการคุ้มครองแล้วโคตรคุ้มจริงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ทำประกันบ้านแบบประหยัดเรียนเชิญทุกคนนะคะ อะไรก็ไม่แน่วันนี้มีไว้ดีกว่าไม่มีนะคะ วันละ2บาท50ปีละ900 บาทคุ้มครองถึง 700,000 บาท อย่าลืมนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ